มีกี่
โอ้
รถคากระแสเนี่ยกี่รถ
หัวหน้าจรอย
โจ
ครับผม
เมื่อวานขับสี่ประตูมา
ครับ วันนี้
วันนี้ขับอะไรมา
พี่ช้าง
อันนี้ซื้อใหม่ป่ะ
ฮะ
ซื้อใหม่วะนี่
ไม่ตัวมันยังไม่ได้ป้ายเนาะ
โอ้เนาะทำงานอยู่บริษัทนั้นนี่รู้สึกว่าเงินดีนะเนี่ย
เติบโตลูก
ฮะ เออ ดูอะ
เจริญกิจหนู
ซื้อสี่ประตูป้ายแดง ไม่พอวันนี้ PCX บ่นี่
เจริญกิจหนู
เออ
มาทางนี้ป่ะ
ไม่ธรรมดาดินี่ไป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 ดูหน้างานก่อนทำยังไงบ้างนี่
เออไม่เป็นโลก
บอกหน่อยบอกหน่อย
ทำไมไม่ถามอาจารย์ชัย มาทุกวัน นี่
จานชายบอกอื้อง่ายง่ายง่าย
แล้วทำไมไม่ถามอาจารย์ชัย
ต้มเลยต้มไปกินข้าวเลย
บ้าน บ้านได้ยังแกเทศอ่ะเธอต้องมันผมเอา
เออต้มเลยมันน้ำแข็ง
โอ้เธอได้วางมือให้โอ้หมดเลย
โอ้มาอีกแล้ว
ตัน
นักเลงมาอีกแล้ว
ในมีไตรรู้จะนึกเลย
ลูกพี่พี่มาอีกแล้ว
ฮะก็ในมีไตรรู้จะนึกเลยบรู้ใส่ตรู
พี่เองเดินตามเลยชอบเดินตามไอ้ตัวตัวพี่
บัตรจนครับ
น่าจะโรย
ปีปีไงครับ
มารถรถใครเนี่ย
ไมโครดิ
รถใคร
จริง
กุญแจก็อยู่กับผมโน
จะวิ่งไปเลย
บอ
แต่รถผมอะไร
ว้าสุดจัดเลยอะ
บารมีโอเลยเนาะ
เฮียเฮียเฮียจะโรย
เออไม่ใช่
โอ้ ว้างั้นในการประเทามัว
ไปใส่มองไป
ธนาลูกพี่ตัวไหน
สุดามงไตรจะว่างกันไหน
โอ้ด่าตัวด่าเลย แต่มันซุปตื้อเฮ้ย
ฮะ
จับตะดะได้ซุปตื้อแต่เมียหน่อยด่า
เดโมไปใส่เจ็ดไหม
โอ้
ตรูดาไว้แต่ตรูเบอร์ตั้งเปรมนูพองหนูดาไว้หนูจีเล็กมนูพองลูกพี่จ้าเอง
โอ้
นั่นแหละเป็นลูกน้องดาไว้นั่นแหละ
มาละ
ทำอะไรกินข้าวครับวันนี้ครับ ทีมงานเราตดดำใจเย็นครับ เดี๋ยวจะได้ลั่นแล้วใจเย็นใจเย็นใจเย็นหมอตาลตอนนี้ขาสั่นแล้วอย่าเหยียบอย่าเหยียบคันเร่ง
วิชาแล้ว ร้อนวิชา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวงานนี้เจอจัดหนักใส่ระแนงมาด้วย งานนี้อะใส่ระแนงมา
เอาสามคิวเลย
ใครไม่มีระแนงไม่ให้วิ่ง
นี่เราตอนไปคู่ก็มันจิ้งโดงเปรมันมุ้ยดู
แต่มันจะต่อโกนเดือดมวยเด่น
เออดูดิ
โอ้ต้องปีเนี่ย
กูเอ้ยเป้าเลย
ขึ้นเตียละสองแบบลากลูกเนี่ย
ใจงอยังเจีย
ครับไปป่า
เกียร์ตะกี้โมมุนตัวโมโปรเอ
โอ้
พับเกม
ไลฟ์สดเป็นเหตุเป็นเหตุได้
แชร์ตะปูติดรายการนี่
เมียกูอยู่ไหนไอ้ผัวกูอยู่ไหน
ฮะ
เฮ้ยแชร์ตะปูติดรายการนี่
งานนี้นะ
ครับ
โอ้งานนี้สบาย วิ่งสบายเลย
มันต้องสูงพี่ดู
มางานเข้าแล้วรีบเดิน
ไอ้เครื่องเลยเนาะ
ทำให้วิ่งสบายสบายเลย
เต้นอะไร
มันต้องเปิดยาวๆมันถึงจะขึ้นได้
เพิ่มใจอะสะดุ้งเลย
ประหยัดน้ำมันด้วย
รีบขึ้นรถเลยตาย
ฮะ
ทำไมยาวๆทางขึ้นอะมันจะได้ประหยัดเป็นบะสองเกียร์
งานนี้วิ่งสบายสบายเลย
แต่ กลับไปถึงบ้านปุ๊บเจ๊พึ่ง
จัดเต็ม
อู้มันก็ไม่สบายเท่าทางด่วนเนอะ
โพสต์ เจ๊พึ่งโพสต์เฟซ
อืม
เจ็บเรียบร้อยหนักเลย
ต้องเลิกรถสไลด์ปองเลยขึ้นสไลด์มาเลยไม่ต้องแบบหมุนล้อไม่ต้องหมุนแล้ว
นั่น อะไรจะสบายบนทางด่วนเนอะ
เอาแคทมาช่วยตัดเลยด้วยงานเนี้ย
จ้างวะเอา
ฮะ
จ้างวะ
เอาวะ วันละ
วันละเจ็ดพันน้ำมันพี่
อู้ตายเจ๊ง
มันเดินหาแต่ปลายอย่างเดียว
เจ๊งเลยวันละเจ็ดพันเนี่ย เอางี้ไป วันละสามพันไป ฮะ
ถ้าแรกเลย
วันละสามพัน
ลูกสูบลูกเดียววะ
น้ำมันผมเติมให้
ของผมมันหกสูบได้เหรอ ไอ้แค่ลูกสูบมันเด้งขึ้นเนี่ย ลูกสองลูกสามลูกสี่ลูกห้าลูกหกเนี่ย ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงอ่ะ
ช่วยช่วยกันหน่อย ช่วยช่วยกันหน่อย
เอ๊ะเอ้อสองคันแค่นี้ก็เหลือเฟือสามคันแล้ว
ช่วยช่วยกันหน่อย
จะเอาอะไรอีก
เตียนสโลปโชว์อาจารย์ชายนะ
ตีตีมเกิดตีสรูม
นี่วันนี้เขาบอกว่าโอ้เสียดายอนาคตนี่ทำไมพี่ขึ้นรถไมคโครไม่ได้แล้วทุกวันเนี่ยทำไมอะเวียนหัวจานชาย
เดินกลับโยโปะบอกจะได้เลย
เอ้ยเปียกไหนเวียนหัวไหมนั่งบนผมไม่เวียน เรายืนมองอะเวียนหัวอยู่แค่เราขึ้นนั่งบนนั้นไม่แพงหรอก
โล
โอ้ย
โอ้
นี่แหละ
ยกยกยก
อะไรนักรบย่อมมีบาดแผลอย่างเงี้ยแหละ
มีสี่ล้อนะ
เยอะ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 
นาน
กำ
จับปอดักน้องดบเลย
ติดไทยอีสานมันเมืองเลย
เราจะไปความ
สดโอ้ยสดสดแบบหมดจริงนะสดกลางนะพี่
นี่นะ
โอ้โหโคตรเหมือนอะ
แต่กลัวตำรวจ
เชื่อ
กลัวกลัวตำรวจนี่
เชื่อเดึงสามุน
อืม
น่ะ
นี่ใครจะโรดอืม
ไปตรุด
รถติดแล้วเนี่ย
อืม
ถ้าเห็นตำรวจนี่ยกมือไหว้เลยสวัสดีครับ
ผมผมดูมัน
ไม่ต้องบอกเลยนะ
เออไม่ใช่
สวัสดีครับเลย
เออ
แล้วยืนนิ่งเลยนะ
เอาไมโครดึงไหมรถติดแล้วเนี่ย
กลัวตำรวจ แต่พ่อแม่ไม่กลัวหรอก กลัวอย่างเดียวตำรวจ
สุดเมียเลย
แต่ตามตำรวจมาเนี่ย
สุดเลยดิ
สดเลยยี่ตุเคยรู้มั้งอะตุเคยรู้
มาเดินมา
บอกเคยรู้ในมือแต่ทำท่าเคาะ
ติด
ยิงเหมือนพ่ออะแต่แต่
อีนายจรย
แต่เป็นลูกผู้หญิงนะแต่
ว่าอะไรนะเมื่อกี้อะฮะ
การยูจะลูกเบียเลยอะ
ทำไมจะพูดภาษาไทยสิเมื่อกี้อะว่าอะไรนะ
ผมพูดไทยไม่เป็น พูดเป็นแต่หนึ่งหนึ่ง
แต่ยอมปรับ ไอ้เรา
ตายจานชนหัวเราะ
เสื้อผ้ามึงเอามีเก็บออกเลยมึงไปตากไว้อะไรกัน
ถ้าบับเกมาเลย
หานสมุดเลย
ต้องปูเลย
แต่เพลงเมื่อวันเพลงไอ้ตัวมันนะเสื้อมัดติด
เรียบร้อย
ลีเด้
อู้เต็นท์นี่สวยดินี่
สวยแต่มือว่าใครบะได้จากนี้มันโคลงเคลงไง
อืม
มันไม่มีอุปกรณ์เยอะเหมือน
เอาดินมาตวงไว้
อืมเดี๋ยวยกไป
แม่ครัววันนี้ได้อะไรกินข้าวหืมต้มเลยต้มเลย
อืมแบบผมกรองย้อนแบบเราเตรงของคอมเนี่ย
จอกขึ้นปลาเลยเบย
เบิดรถจอดโทตรงเลยโอ้โห
เดี๋ยวต้องกีดาก็มันปรับเกียร์ដាក់កងត្រេះមួយ
กัดដាក់បានទៅ
ตับเนี่ยกีโรตติปรามเจนเมกิตุส้มตึนกนกัน
นี่เขาเขาดับแต่พี่ ดับเบอร์น่าเจ๊
นี่เขาเปิดมาเทใส่นี่ให้เต็มเฉยแล้วก็จ่ายน้ำในหมู่บ้านเนี่ย
อันนี้รถตึกเดียวมันเติมเด้อ
กิตตาไอ้นี่แน่ตึ๊บตึ๊บเลย
เมนดิ
กลับกันนะ
ครับ
โตเนี่ย
สวัสดีครับ
กลับแล้วปะกลับวะ เอาหัวลงล่าง
เอาตีนขึ้นบนไง
เออ
เจ้าของสารมาเอาสารอะไรเอาสารมาเลย
เอาหัวลงล่างวะ
เดี๋ยวมันโดนแม่มันด่าขอเอาเอาสารอะไรมาดิ
เฮ้ย กลับ กลับแล้วบ่ฮะ กลับแล้วบ่
รับไว้เลย
อาทิตย์จะตรอเหรอ
เฮ้ยติดป้ายนะยูทูบเบอร์เนี่ยต้อง
เดยบัส
ต้องจ้างค่าตัวด้วยนี่มันจะปิดบึ้มรถอะไรเนี่ย
ผม
ลามานี่เร็วละรถถอยเร็ว
อ๋อ
มานี่
นี่รถรถจะออก
มานี่
เฮียนงบอกว่าใครอยากได้คลิปเด็ดให้ไปจ้างเฮียนงเฮียนงทำให้
ใช่ไหม
เดี๋ยวจะเลยเดี๋ยวเฮียนงพูดเมื่อวานเนี่ย
จริงเหรอ
จริง
โอ
เดี๋ยว้จัดให้เขาว่าอย่างนั้น
เอ็งได้คลิปเด็ดไม่ใช่ป่ะ
ใช่เมื่อวานเนี่ย
เมื่อวานอะ
นั่งรอจน จนหัวหน้าตัวบอกขอดูเฮียนงมาแล้วจมอยู่ตรงนี้แหละ
บน
ผมก็นั่งรอเลยหัวหน้าตัวหันไปกินข้าวแป๊บเดียวจมบัวลง
นายจะวางยาเท่าเก
ถึงเกือบถึงเอวเลยบอก
ถึงเลยแล้วถึงตูดเลยแล้ว
ฮะ วางยาเท่าเกป่ะ
มันโคกมันเสบย
ฮะ
มันโคกอะมันเสบย ซ้ำเติมเท่าแก่โดยได้ประกาศไม้ออกมา บอกแล้วบอกแล้วมันลงไม่ได้ลงไม่ได้เท่าแก่ยืนหัวเลยเท่าแก่ยืนหัวรอเลยโอ้เท่าแก่ทำอะไรไม่ได้เลยเออเดี๋ยวลูกน้องซ้ำเติม บอกแล้วมันลงไม่ได้ลงไม่ได้อะเท่าแก่ได้ยินนะเนี่ย
อีมันก็ตะแกกี้นู่นตะเฮียนจีอะตะแกเองมันเฮียนจีโต
ซึ่งเธอความสะอาดที่โรงเไงไหนให้มาพัฒนา
บ้านเนี้ยบุญดอกเม็ด
ไอ้คำอ้ออะไรแต่กิตโยเครื่องตัดยาโมท่านพัฒนารับสราภา
เนาะ
อุตส่าห์ดีใจอย่างที่นั้นได้ เจอไมโครเคลียร์จบลำไม่ได้มีใครถัง
ยิงป่ะโตน้ำมาใช่ไหม
เนี่ยมันทักษะ
แต่ที่เรากินพัฒนาขนมพัฒนา
น้ำแข็ง
ถ่ายรูป
ដាក់ចូលយ៉ាងคลิปถ่ายรูปប្លប់បាត់
ถ่ายรูปลับถ่ายไม่คุยก็ลึงเลย
ใส่ผ้าพันคอผ้าพันคอด้วย
បាទ
ก็ลึงเลย
จิตอาสาเนาะ
อืมก็ลึงไป
จิตอาสาเหรอ
นู่นตุพะรูปปีใหญ่ดู
ก็รู้ว่าไปถ่ายรูปเฉย
รับมีดแล้วรับมีดแล้ว
สลาเนาะ
เอาแซ่บๆเด้อ น้ำพริก เอาน้ำน้ำจิ้มรสเด็ดๆเลย
เดี๋ยวจะ จ้างแม่ครัวเดือนสามพันเด้อ
ตัวแม่ตัง
อืม
เที่ยงกินอย่างเดียวเลย
พี่จ้างหนูไหมหนูจะมาทำให้
เดือนละสามพัน
พี่ติน
ไม่เอาเยอะ
ฮะ
เดือนละสามพัน
พี่จ้างหนูมาทำกับข้าวให้ไหม
วันละร้อยอ่ะ
วันละร้อย
ค่าแรงอ่ะอ่าแค่ทำกับข้าวอ่ะ
โอเค
ได้
จบแค่นั้นเองอืมผมไม่อยากอยู่บ้าน
จัดไป
ใช่พวกผัวไม่ไว้ใจมัน
เออ
ต้องหาไม่ได้
มาตีสอบทา
ต้องมาเฝ้า ก็ดีกว่ามา
รถได้เลยยม
คิดอะไรก็เอาข้าวไปวันละร้อยเอา
ไม่โคได้เลยนี่กระบาลเตาตังหาแท็กนอตังหาตัวนี้
เกี่ยวแต่ตะเกียบยืมที่ไหน
ฮะ
นี่สอบนะ
โอ้รางวัลที่หนึ่งเลยเด้อ
กาว่าจับ
ต้มหมดเลยเด้
ต้มหมดเลย ต้มหมดเลยเอาไว้ทำไม
เอาต้มไปเลย
แต่มันมีสอง
เปิดตู้โคตรหมดเลยเน่าเลย
มีแต่สู
นี่เขามาให้โชคให้ลาบแล้วนี่
ใจ
รีบๆนะครับ จัดไปครับ
พี่เราไม่ฝันเหรอ
อย่าไปเสี่ยง อย่าไปฝัน
ฝันว่าหลับตาไปแล้วมืดตึ๊บ
ยิ่ง